มิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ ราคณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลาสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนา
ปะทังสมาธิยามิ
กาเม
จารา เวรมณีสิกขา
พระเถรานุเถระทุกรูป เรียนท่านสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เคียงข้างพระบาทสมเด็จพระบรม
และพระครูปริศาสนการ
ปุเรนติสาครัง เอวเมวะ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา วิวัชชันตุมาเตภวะวิวัชชันตุสัพเพติกายุโกภวะ
คนไหนถ่ายเสร็จแล้วถอยนะครับ ให้กล้องเป็นเจ้าหน้าที่ของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เกวัฒนธรรมเสภาเก ครับ